สวัสดีครับพี่น้องพรานต้นสายป่าครับ กับพาพี่พาน้องมาต้อนนกเขาครับมื้อนี้เป็นช่วงแลงๆแล้วล่ะครับพี่น้อง4 โมงแล้วครับ เอาเจ้าลุงออกมาครับพี่น้อง สิเป็นจังไดเอาไปลุ้นนำกันครับผมเจ้าลุงสิ มีผลงานบ่มื้อนี้ เจ้าลุงมันยึกยึกยักยักครับพี่น้อง สีคันครับบ่คัน คู่ทีละสองสามควมครับนี่ครับคู่สันครับพี่น้อง ว่านกป่าเขารวมแล้วบ่พี่น้อง นกป่าเขารวมแล้วครับ โอ้นกป่ามีเขารวมแล้วครับพี่น้อง จะลงคู่แล้วครับ เอาเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วจะลงคู่แล้วครับ ลงบ่ ลงบ่พี่น้อง จะลงคู่แล้วครับ จะลงคู่อีกแล้วครับ นกปลานิ่งเลยพี่น้องบ่ขยับเลยครับบัดนี้ เอาจะลุงนะจะลงคลิปเปียกแล้วครับตอนนี้ มือจากอาการแล้ว โอ้ยมันบินออกมาแล้ววะเนาะ โอ้ย ผีมาคู่อีผีพี่น้องเอ้ย นกหาวอยู่ครับไล่ตีกันบึ้มบัมบัมอยู่พี่น้องเจ้าผู้ชมเข้าไปใกล้เจ้าลุงครับผม แต่ตัวอยู่ครับเจ้าลุงยังอยู่อยู่ครับพี่น้องยังอยู่อยู่ ขยับขึ้นข้างบนครับ เจ้าลุงลงคลิปเปียกกับไม่แล้วครับ เต้นห่างไปเลยครับผม นกปลาที่อยู่มุมบนด้าน ซ้ายมือนะครับพี่น้องหัวติ่งน้ำแนมน้ำแนมอยู่ครับผม เจ้าลุงสีอยู่มุมล่างด้านขวาครับผม เอาหันหลังให้กันพร้อม ครับนกปลาเขาลงแล้วพี่น้อง เอา หนาสั้นเลยครับผม เหยียบไปเหยียบเหยียบไปเหยียบ เอาเจ้าลุงคู่แล้วครับ คือปะ คือปะ เอาโดดลูกโดด โดดลูกโดด โดดบ่โดดครับโดดบ่โดดรุ่นซอยนะพี่น้อง อู้หลุดมานี่ ไปเป็นจนค่ำนะครับผม เหนียวอีดีพี่น้อง บินเขาบินออกที่นี่หลายเที่ยวแล้วครับผม อันนี้ก็หันหลังให้แล้วนี่คือบุ นั่นนั่นนั่น สั่นตัวสั่นตัว โอ้ยยามันออกอยู่นี่เอาจะลุงดึงไว้ครับจะลุงคู่ไว้อยู่ จะลุงคู่ไว้อยู่ครับพี่น้อง เอามีหมานมาจะลุง คู่ไว้อยู่ครับ เอา จะลุงหันดากให้แล้วบ้านนี้ เอาน้องป้ากับหันดากให้กันเพื่อนเอา โว้ยคือบ่เนาะ คือบ่เนาะ สนใจบ่โอ้ยบ่ หัวซ่าพี่น้อง จะลุงคลิปปีกเอาบ่เบิ่งเลย แต่สิออกอย่างเดียว เอา นั่งเรียกอยู่ครับผมนั่งเรียกอยู่ไกลๆ อู้เหนียวคักเหนียวเนี่ยพี่น้องเอ้ย มันบ่หันหน้าไปเบิ่งคนนกต่อ เอาหันหน้าเข้ามาแล้ว เอา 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 จะลุงขี้เปียกแล้วครับ นกป่าเสียงกลางๆนะครับพี่น้องเสียงเดียวกับเจ้าลุงนะครับ เสียงบ่พอกันเลย มวนหลับบ่ครับนกป่าพี่น้อง เบิ่งซอยด้วยหั่น มวนหลับติ คือแมบลงคักแท้ เอาขยับลงมาแล้วขยับลงมาแล้วพี่น้องขยับลงมาแล้ว ขยับลงมาแล้ว เอาขึ้นเครื่องหมดนี่เอา เป็นยังไง เป็นยังไง อ๋อ ห่วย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 คือหันหลัง หันหลังให้สั่นว้าย ไปซะเนาะไปซะเนาะ ไปซะเนาะ นกป่ายังบ่ยอมใจอ่อนอยู่พี่น้อง จะลุงกับย่างหน้าย่างหลังคลิปปีกอยู่ครับผมหลอกล่อเต็มที่แล้วตอนนี้ ตะเว้นก็ต่ำลงเรื่อยๆแล้วครับสิตกดินแล้วพี่น้อง เอา มาไกลครับมื้อนี้พี่น้อง ภารกิจมื้อนี้ก็ว่าสิมาเบิ่งเจ้าสามกุกแหละครับว่ายังมีบ่ยังขันอยู่หม่องเก่าบ่ว่าซั่น วันนี้เจ้าของนาเพิ่นมาสุมนาครับผมพี่น้องก็เลยเรื่อยๆมาพี่เลยครับผม โอ้โห ส่งโอ้ยหันหลังครับหันหลังพี่น้อง ย่างถอยหลังนี้แล้ว โอ้ดึงไว้ลูกดึงไว้ลุง นี่ออกได้ เอา จะเฮ็ดวีซ่าได้ดอกพี่น้องเอ้ยคุณปีนพะเนียดใส่เราบัดนี้ ไปซะเนาะ โอ้ย ไปอีดีซะเนาะไปแล้วซะเนาะไปซะเนาะ ปูเพ่นอาดลาดซะเนาะ อ๋อเจ้าลุงคือดินสั่น ดินใส่เขาแล้วครับพี่น้องใจให้แล้ว ลงดินเลยครับ ไม่แคมเลย เอา พวนเปลี่ยนหน้าด่างเลยพี่น้องปลายซ่านได้บาทนี่ จังได้ดี เอา เจ้าลุงผมคือยังดิ้นจังซั่น นกเขาอยู่ว่านกเอียง โอ้แต่ว่าเป็นนกเขานะ คือใดคือนกเขายีกระตือพี่น้องเจ้าลุงคือบ่คู่ นั่น ใจหายแล้วนะเจ้าลุงก็ได้เขายากได้ก็ได้พี่น้อง ต้องใช้นกขี่กระตือครับผม พี่น้อง ว่าอยู่ปลายซ่านเลยค้อนพะเนียดเลยครับผมคือบาลัน เอา นกยังล่ะ โอ้ยบนขี่กระตือกบนเนาะเอา คือเป็นสั่น บินเข้าไปเหยียบเลย เอา พะเนียดผมเป็นสั่น <laughs> เอาพี่น้อง ได้ เอา นกยังล่ะนกเขายังให้นกเขาเอียงล่ะคือเป็นสั่น เอา ข้ายังน้อคือบลัน โอ้ยไปคำเอียงเนาะ เอา คือเป็นสั่นบลันครับพี่น้อง เอา <laughs> ได้ โอ้ยเป็นนกปลาเข้าไปเหยียบก็วิ่งสิลันนะครับเป็นจังซี่ พี่น้องเอ้ย คือใดคือบ่ได้เหยียบค้อนพะเนียดเหยียบอยู่นะครับ ว่ามันค้อนพะเนียดแหละพี่น้อง ว่ามันค้อนพะเนียดครับพี่น้อง ง่อยตัดปอดจน <laughs> โอ้ย เป็นแนวใดอีกพะเนียดผมค้อนกับบ่ลั่นบัดนี้เอา นกเขาคือนก เขาใหญ่คือนกอิหยังครับว่ามันเข้าขี้กระตึกแล้วพี่น้อง เอาเจ้าลุงกระดิ้นเพื่อเจ้าลุงบัดนี้ เอา ตัวเทิงๆก็สิลงมารวบน้ำหมูเอาลงมาดูข้าสันขั้นเก่ง ไปซ้ำไปซ้ำอ๋อนั่นว่าแล้วตัวครับพี่น้อง สองเลย <laughs> โอ้ย เรียบร้อยทั้งสองตัวเลยพี่น้องเขาขี่กระตือครับผมแตกสะออกมาเลยบาทนี่เป็นยังไง เนี่ย หมานสองเลยพี่น้อง คักบ่บาทเนี่ย โอ้ย ไปครับไปเอาลงน้ำกันพี่น้อง พูดนะครับต้นนั้นพูดครับพี่น้อง ครับผม ไปเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปฮอดต้นแล้วเด้อครับพี่น้องครับ ฮอดแล้วครับพี่น้อง เป็นยังไงเจ้าลุงผมคักบอพี่น้องเอ้ย แพ็คคูเลยครับผม งานเป็นได <laughs> เอาเดี๋ยวผมมาปลดเอาลงมาปลดไปพี่น้องมึงน้ำกันเนาะครับเนาะ สิเป็นจังได โอ้ ได้คู่อ่างตลอดครับมื้อนี้ สุดยอดเลยพี่น้อง ลงมาแล้วครับพี่น้อง แพ็คคูเลยครับ เป็นนกเขาไฟครับพี่น้องหมานคักบอบัดนี้เจ้าลุง <laughs> แพ็คคูเลยครับพี่น้อง คู่อ่างตลอด ก็สิได้ทำการปล่อยแล้วครับพี่น้องปลดปล่อยเนาะครับเนาะเขาบ่เอาก็จะสิไปนั่นเขาเถอะ เอาที่ผมสิปลดปล่อยแล้วครับพี่น้อง มีแล้วครับตัวแรกครับพี่น้องปล่อยแล้วครับผม ไปแล้วครับ ตัวที่สอง เขาคักแต่บาน นี่ละ โอ้ มองที่เรียกว่าระบาด ไปจังไร เป็นจังไดกระโดดกระเดียแท้ นี่ครับตัวที่สองเลยพี่น้องโอ้ปลดยากตัวนี้ ติ้วเขาบอกยางไงเลย เอาไปเลยนะครับเด้อ ปุ่นไวไวไวไปแล้วครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้า รุ่งครับผม ก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ สำหรับท่านที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจผมแล้วก็เจ้ารุ่งนะครับเนาะจะได้หาผลงาน ฝากพี่ตอนน้องเข้าไปนำกันเรื่อยๆครับผม มื้อนี้ก็ มี ช็อตเด็ดๆแหละครับผมได้แพ็คคู่เฉลยคู่อ่างตลอดครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็จะลุงก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ